สวัสดีครับน้องกอบครับสวัสดีครับผม
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวคลิปนี้
ครับ
เราจะพา ทุกท่านมาชมแม่ของ เจ้าลีโอ
เจ้าลีโอ
ที่เราให้ดูคลิปที่แล้วนะ
ครับครับครับ
นี่คือแม่แตงโมเนาะเดี๋ยวให้นักกอบลองแนะนำเขาหน่อยครับว่าประวัติเขาคร่าวๆ
อืม อืม ตอนนี้มีลูกมาห้าตัวแล้ว
แม่แตงโมนี่เนาะมีลูกมา5 ตัว
ห้าตัว แล้วก็โดยมากเป็นพ่อวัวทุกตัวเลยค่ายราคารุ่นก่อน700,000มี400,000มี
โอ
รุ่นก่อน
้ คือลูกเขาเนี่ยขายเป็นพ่อพันธุ์ไปหลายตัวแล้ว
ราคาดีนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
แสนแสนขึ้นหมดเลย
เออได้เป็นแสนทั้งนั้น
หลายแสนด้วย
เออหลายแสน แล้วมาอยู่กับผมเนี่ยค่ายนี้ตัวเงินนั่นก็ได้ราคาดี ตัวนี้ก็ไปอยู่กับเซียนเอม
อืม
นะ แล้วก็เวลานั้นแล้วผมก็ผสมใหม่ผสมมาริโออีก ออกมาเป็นเจ้าลีโอ
อ๋อ อ๋อเป็นเจ้าลีโอเนาะ
น้องโทนี่
ตัวสุดท้องตัวล่าสุดนี่คือลีโอ
ลีโอน้องโทนี่
ก่อนหน้าลีโอคือพี่ชายก็คือเจ้าโทนี่ไปอยู่ฟาร์มเซเนม
อ่า
ที่กาฬสินธุ์นะ
ครับ
ตอนนี้รีดน้ำเชื้อเป็นพ่อพันธุ์เลย
นั่นแหละตอนนี้รีดน้ำเชื้อไปแล้ว
อืมครับผม
อืม
แล้วเจ้าลีโอที่เราดูคลิปที่แล้วก็คือตอนนี้ส่งประกวดอยู่เนาะ
ครับ
ก็ไม่ธรรมดา
อ่า
ได้มา2ถ้วยแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวแม่แตงโมเนี่ยเขาสายพันธุ์สายเขาเนี่ยมาจากทางไหนครับผม
ใช่
สายเลือด
เป็นล้านของเจ้าบู
เป็นหลานของเจ้าบูบาซิน
ครับ แม่เขาเป็นลูกบูแม่ของแม่แตงโมที
แม่ของแม่ก็คือยายเขา
เออ เออตาเป็นบูบาสิน
ยายของ อ๋อตาเป็นบูบาซิน
เออ
อืม
นั่นแหละ
ก็ดูรูปทรงเขาเนี่ย
ยาย เออ
กระโหลกจะโหนก
อืม
แล้วก็เขาลูบไปข้างหลัง
ครับ
ตัวสูงใหญ่หนานะดูข้อขาใหญ่
นี่เพราะนี่มันเป็นเลือดร้อยแล้ว
อืม
เป็นเลือดแม่เป็นเลือดนอกพ่อเป็นเลือดนอกหมดแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเลือดร้อยได้เลย
ครับ ตั้งแต่พัฒนาลูกมัน
พ่อของเจ้าแตงโม
ใช่เลือดมาได้ดี
พ่อของเจ้าแตงโมคือ
มิตรภาพ
มิตรภาพก็เป็นสายนอกเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเลือดร้อยเลย
เออนั่นแหละ
คือเห็นเขาสีเทาโบดอย่างเงี้ยโบดเนี่ย
เออมีลูกก็แดงมีนะที่เออลูก
ให้ลูกแดงใช่ครับผมใช่ใช่
เมื่อก่อนทับแดงกาฬสินธุ์ไปก็ค่ายไป450,000นะก็แดงแป๊ดเลย
อืม ก็ที่เขาบอกว่าถ้าวัวโบ๊ทเนี่ยสามารถไม่ต้องกลัวสามารถส่งลูกแดงได้ให้ลูกแดงได้
เออ นั่นแหละแล้วแต่พ่อ
ขาวได้แดงได้
อืมครับ
ไม่ธรรมดาครับ ดูลักษณะเขานะ
อืม
ตัวใหญ่นะสูงนะ สูงนี่น่าจะมี160ขึ้นเนาะ
นั่นแหละ
160บวก อายุเขากี่ปีแล้วครับ
อายุน่ากลัว ถึงจะ7 ปี
อืม ดูเขาใหญ่หนังหนา
อืม ถ้าลูกห้าตัวนี่มันก็ยังน้อยมี7 ปีเนี่ย
7 ปีขึ้นเนาะ
7 ปีขึ้น
แต่ก็ยังให้ลูกได้เรื่อยๆ
นี่นั่นแหละก็มันก็อย่างนั้นแหละลูกก็มีต่อเนื่องมาเรื่อย
ดูนมเขาพอดีนะ
นั่นแหละ
นมพอดีไม่ใหญ่ไม่ยาว
อืม ตอนนี้เจ้าลีโอไม่ได้กินนมแล้วหยุดกินนมแล้ว
อืม ดูครับดู
มาให้กินนมเลย ผสมใหม่ๆแล้วผสมเจ้าโอดินไปเนี่ย
อ๋อตอนนี้ในท้องเป็น
ผสมโอดินเนี่ย
พ่อพันธุ์คือโอดิน
จะได้รอบเลยเนี่ย
เจ้าโอดินนี่มันเด่นทางไหนครับ
ครับ งั้นต้นหู
สี เอาหู
ซี่หัวกระบาลใช้ได้หมด
แดงไหมแดง
เก่ง แดง
อ๋อเจ้าโอดินเนาะเดี๋ยวผมไปหารูปขึ้นมาให้ดู
ตอนนี้กำลังนิยม
อ๋อเป็นวัวพ่อพันธุ์สายใหม่
เนี่ยใส่แยกเพศด้วยตอนนี้
ใส่เพศไหนไว้
แยกเพศเป็นให้เป็นตัวเมีย
ตัวเมียอ๋อตัวเมีย <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ธรรมดามันก็เป็นตัวผู้มาตลอดแล้ว
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียเพราะว่าแยกเพศก็ไม่ 100% นะ
จะคล้องยากแหละ
ใครที่บอกว่า 100% ไม่มีนะครับก็ยังต้องลุ้นเอาอีก
แล้วก็อยากจะได้
แต่เปอร์เซ็นต์ที่ได้ตัวเมียสูงขึ้น
อยากจะได้ตัวเมียเอาไว้สืบตระกูลต่อไว้
ใช่ใช่ครับผม
ก็5ตัวตัวผู้มาทางนั้นเลยไม่เจอตัวเมียเลย ซึ่งมามีเที่ยวนี้มีน้ำเชื้อแยกเพศหรือไส้แยกเพศเลย
เจ้าโอดินก็เป็นเลือดร้อยไหม
เลือดร้อยเลย
เลือดร้อยนำเข้าเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูข้อขามัน
พ่อเป็นเลือดนำเขาพ่อเ
เดี๋ยวให้ดูตัว
ป็นลูกของพ่อนำเขาทั้งนั้น
ให้ดูตัวดูขาดูเลยนี่ใหญ่ครับ ดูในกล้องอาจจะดูไม่ใหญ่นะ แต่ถ้ามาดูตัวจริงสำหรับตัวเมียนี่ผมว่าใหญ่เลยเนี่ยโครงสร้างใหญ่เลย หนังหนา หางยาวถึงพื้นเลย นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะไปถ่ายตูดมาให้ดู ให้ดูท้ายนะเขาก็หลบ อันนี้ให้ดูท้ายของแม่แตงโมนะครับ ดูหางครับยาวตกพื้นเลย อันนี้ที่เขาบอกว่าดูวัวให้ดูหางเนาะ
นี่เลือดร้อยแท้
ดูวัวให้ดูหางครับนี่หางเขา หางยาวสวยถึงพื้นเลย ก็ถือว่าแม่แตงโมนี่เป็นเลือดร้อยเลย
ครับ
สวยครับสวยสวยใหญ่ใช้ได้เลย
ลูกนอกแท้
สายเลือดบูบาซิน ลูกของมิตรภาพ
ๆมิตรภาพ
ก็ถือว่าเป็นเลือดร้อยกับเลือดร้อยบวกกัน แข็งแรงเนาะ
ตระกูลมันเลือดร้อยมาแล้วก็
แข็งแรงแข็งแรงเป็นเลือดร้อยที่แข็งแรงมาก
เลือดร้อยต่อ
ให้ลูกมาถึง5ตัวเลยนะครับแล้วก็สวยทุกตัวเลย
แล้ว ลูกเป็นพ่อพันธุ์ทุกตัว
เป็นพ่อพันธุ์ทุกตัวเลยไม่ธรรมดา นี่แม่แตงโมนะครับ แล้วก็ยืนใกล้ๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันถ่ายไว้ให้ ครับแม่แตงโมนะกรอบ ไปแล้วไปแล้ว
แตงโมลุกมา เร็วมา
ครับผมแม่แตงโม
แตงโมเร็ว
ไม่ <laughs> นี่อาจจะดูไม่ค่อยอ้วนมากแต่ก็ถือว่าอ้วนแล้วนะเพราะลูกมันเพิ่งคลอดไปได้ 4-5 เดือนเนาะ
เพิ่งจะผสมใหม่ๆด้วย
อันนี้เห็นมีรอยตรงนี้นะครับแล้วกรอบมันจะ ตีเบอร์ เพราะตอนนี้อินโดบราซิลก็มีสมาคมแล้วเนาะ
มีใบเพชรมัน
มีสมาคมมีใบเพชรมีใบประวัติ ก็ถือว่าเป็นข้อดี ข้อดีนะเพราะว่าเราจะได้สืบสายสืบอะไรได้ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะประกอบนะครับผม
ครับครับ
ที่ให้เราเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับผม ยังไงก็ใครที่สนใจก็คือเข้ามาเยี่ยมชมหรือโทรเข้ามาสอบถาม
ครับเยี่ยมชมได้ทุกวันเลยครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณนะประกอบมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เฮ้ยพอดีผมเดินมาเห็นตัวนี้มันจะสูงใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวให้นักกอบแนะนำหน่อย
ครับ
ว่าตัวนี้เป็น
ตัวนี้ ชื่อกระทินลูกของเดอะคิง
ลูกของเดอะคิงเนาะ
ครับ
โอ้สูงใหญ่มากเลยครับเป็นวัวขาว
ตาเป็นแบ็คบราซิล
อ๋อแบ็คบราซิล
แม่เขาเป็นโบทนั่งดำยังกับไฟนั่งดำปึ๊กเลย
หนังหนาหนังดำ
มาใส่เดอะคิงแล้วออกมาเป็นซี่
สวยครับสวยสวยใหญ่นะใหญ่มาก
เพราะเดอะคิงซี่ข้าว
อันนี้ก็เป็นของแบ็คบราซิลก็เป็นสายของบลูบราซิลเหมือนกัน อ๋อก็สืบสายเลือด